ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนโปรแกรมนะคะ ซึ่งวิธีการเขียนโปรแกรมนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ NetBeans นะคะ ก็คือใช้ตัว Notepad นะคะ แต่ในที่นี้ครูโหลดตัว Notepad พัดพัดมานะคะ ซึ่งตัวนี้จะเหมาะที่จะเขียนโปรแกรมมากกว่า เพราะว่าจะมีเลขลำดับ หมายเลขบรรทัดให้นะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมนะคะ นี่ค่ะคลาสของเราชื่อว่า test นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะ เป็น my program นะคะ ประกอบไปด้วย method main นะคะ แล้วก็มี คำสั่งนะคะ ก็คือให้ system dot out dot println นะคะ print คำว่า hello java นะคะ เดี๋ยวเรา save นะคะ เรามาเซฟโปรแกรมใหม่ก่อน เลือก save as นะคะ รอสักครู่นะคะ เครื่องครูมันทำหลายอย่างนะคะ ว่าตอนนี้กำลัง render วิดีโอการสอนอื่นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเก็บไว้ใน Document นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Java Program แล้วกันเนาะ จะได้ใช้ในการเก็บ Java Program โอเค ค่อนข้างช้านะคะ render วิดีโออยู่ เข้ามาในโฟลเดอร์นะคะ ชื่อไฟล์จะต้องเหมือนกันกับชื่อของคลาสนะคะ ต้องเหมือนกันเป๊ะนะคะ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ โปรแกรม โอเค จุด Java เราใส่ให้มันนิดนึง โอเค เสร็จแล้วเซฟนะคะ ตอนนี้โปรแกรมของเราชื่อ my program จุด java นะคะ java ต่อมาหลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการ compile โปรแกรมนะคะ จะต้อง compile โปรแกรมก่อนเสมอ เดี๋ยวมาดูคำสั่งนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยายนิดนึงนะคะ คำสั่งแรกนะคะ ก็คือ dir อันนี้คือการ list ดูนะคะว่ามี directory หรือว่า folder อะไรบ้าง คำสั่งถัดมานะคะ cd cd ก็คือลักษณะที่เรา double click folder ค่ะ document เนาะ document ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่เป็น star ก็คือ docm แล้วก็ต่อด้วยอะไรก็ได้นะคะ โอเค ไม่มี cd docu โอเค ได้แล้ว เมื่อกี้เขียนผิดนะคะ พิมพ์ผิด แล้วก็ cd ไปอีกรอบใช่ไหมคะ cd Java จำไม่ได้ เดี๋ยว dir ดูก่อนนะคะ โอ้ เยอะมาก dir dir เฉพาะคำที่มีคำว่า Java โอเค เจอละ cd Java Program โอเค enter dir เห็นไหมว่าข้างในของเรานะคะก็จะมีนะคะไฟล์ my program นะคะจุด java มาวิธีการ compile คือพิมพ์คำว่า java c ตามด้วยชื่อไฟล์นะคะ my program จุด java enter รอสักครู่นะคะ อันนี้คือรอการ compile นะคะ โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่มี error แสดงว่า compile ผ่านนะคะ วิธีการรันคือพิมพ์คำว่า java เสร็จแล้วตามด้วยชื่อโปรแกรมนะคะ my program เสร็จแล้ว enter ค่ะ สังเกตดูตรงนี้นะคะก็คือผลลัพธ์ของเรา เมื่อกี้เราให้มันปริ้นคำว่า hello java นะคะ บรรทัดเดียวนะแต่ว่าเราใช้คำสั่ง print line ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็ enter มาในบรรทัดที่ สอง โอเคนะ ต่อมาเราจะมาแก้โปรแกรมนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันแท็บนะคะ ถ้าอยากให้มันแท็บก็ใส่ backslash n backslash t โอเค เสร็จแล้วเราจะขอเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ เพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง แล้วก็ขอพิมพ์คำว่า my first program โอเค โดยให้แต่ละข้อความนะคะ มันอยู่คนละบรรทัด วิธีการพิมพ์นะคะ ก็คือใส่ backslash n ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ backslash n นะคะ อันนี้คือการที่จะให้มันขึ้น ขึ้นบรรทัดใหม่ หลังจากที่พิมพ์คำว่า my เสร็จปุ๊บ ขึ้นบรรทัดใหม่ หลังจากที่พิมพ์คำว่า first เสร็จปุ๊บ ขึ้นบรรทัดใหม่ ดังนั้นในการแสดงผลคำสั่งนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลที่แสดงผลทั้งหมด หนึ่ง บรรทัด สอง สาม และ สี่ บรรทัดนะคะ โอเค เราจะมาลองรันดูนะคะเซฟ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ ซี เอ็ม ดี ของเรานะคะ ตัว command prompt เสร็จแล้วก็ compile แก้ไขโปรแกรมทุกครั้งจะต้อง compile ก่อนเสมอนะคะ ก่อนที่จะรัน เสร็จแล้วรัน โอเค เห็นไหมคะ Hello Java Enter ลงมานะคะ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า my เสร็จแล้ว enter ลงมาพิมพ์คำว่า first แล้วก็ enter ลงมาพิมพ์คำว่า program โอเค ทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในส่วนของการเขียนโปรแกรมภาษา Java เบื้องต้นก็จบเพียงเท่านี้นะคะ